สวัสดีค่ะ อรยาธนาชัยทรงเดชนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ อันจะมาสอนเต้น Lalala Dance นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเลยนะคะ step แรกง่ายมากนะคะเพื่อนๆ ทุกครั้งที่เต้นนะคะ ก็ยืนกางขาเล็กน้อยนะคะ พอดีสวย ตบมือยกมือมานะคะ ตบมือเหนือศีรษะ พร้อมไปกับจังหวะเลยนะคะ ฟัง music แล้วก็ปรบมือ พร้อมโยกย่อนิดนึงอ่าพอดีสวย โยกลำตัวได้ ย่อเข่าอ่าอันนี้คือ step แรกง่ายมากใช่ไหมคะ step ที่สองเริ่มเข้าเพลงแล้วอ่า step ที่สองเป็นยังไงเรามาดู ยืนเปิดเท้าขวาออกมาเล็กน้อยนะคะ ทรงตัวพอดีสวย มือขวาขึ้นแตะอกซ้ายนะคะ แต่มันจะดูทื่อเกินไป เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆอาจจะโยกสะโพกหรือว่าจะลองเหยียบส้นเท้าดูประมาณนี้นะคะหนึ่งมือขวาแตะอกซ้าย แล้วก็มือซ้ายขึ้นแตะอกขวา ส้นเท้าซ้ายก็เหยียบลงกับที่นะคะหนึ่งนะคะสองอ่ามือแตะสะโพกขวาสามมือซ้ายแตะสะโพกซ้ายสี่มือขวาขึ้นค่ะ พร้อมเหยียบส้นเท้าขวาลงห้าอ่ามือซ้ายขึ้นค่ะหกเจ็ดและแปดนะคะอ่าประมวลท่ากันอีกที step ที่สองมือขวาขึ้นแตะอกซ้ายพร้อมส้นเท้าค่ะหนึ่งนะคะมือซ้ายค่ะขึ้นแตะอกขวาสองอ่ามือขวาค่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด step ที่สามอ่ามือขวาผลักขึ้นข้างบนพร้อมกับก้าวเท้าขวาออกไปเล็กน้อยพอดีสวยนะคะเป็นหนึ่งลากอ่ามือเก็บแล้วก็เท้าซ้ายชิดสองอ่ามือซ้ายขึ้นผลักออกสามเท้าซ้ายก็เปิดด้วยนะคะเซนมือดึงมือซ้ายลงมาเท้าขวาเก็บสี่อ่าเปิดเท้าขวามือขึ้นพร้อมกันห้าอ่าซ้ายลากเท้าซ้ายปิดค่ะมือไขว้ชิดหกอ่าเท้าซ้ายเปิดมือกางออกเป็นเจ็ดนะคะเสร็จแล้วเก็บมือเท้าขวาลงแปดอ่าดูกันอีกทีมือขวาหนึ่งพร้อมก้าวออกดึงเก็บสองมือซ้ายค่ะผลักออกสามแล้วก็เท้าขวาลากมาเป็นสี่นะคะมือขึ้นพร้อมกันขาขวาเปิดเป็นห้าซ้ายดึงเข้ามามือไขว้ปิดหกอ้าออกซ้ายเปิดกางแขนออกเจ็ดลากเท้าขวามาค่ะแปด step ที่สี่เท้าขวาเปิดมือขวาหงายขึ้นมือซ้ายจะอยู่ประมาณนี้เสร็จลากขาซ้ายเข้ามาชิดมือซ้ายเตรียมแปะเพื่อนข้างๆพอแปะปุ๊บเราก็ย่อพอดีสวยแล้วก็เปิดเท้าซ้ายแล้วก็ลากขาขวามาชิดมือเก็บอีกครั้งนะคะขวาเปิดมือขึ้นขวาหงายซ้าย พร้อมแปะเพื่อนนะคะอ่าลากซ้ายขาซ้ายมาค่ะ เสร็จขาซ้ายมาชิดปุ๊บมือพอย่อปุ๊บเอามือซ้ายแปะเพื่อนเสร็จแล้วก็ซ้ายออกมือสองข้างเก็บลงลำตัวแล้วก็ลากขวาชิด step ที่ห้าขาขวายืนเหมือนเดิมเปิดขาซ้ายนะคะ พอดีสวยงามงอเข่าเล็กน้อยค่ะมือซ้ายชี้ขึ้นช้าๆตามจังหวะเพลงนะคะลำตัวยืนหันหน้าออกตรงเลยนะคะเสร็จมือ ไว้ตรงท้ายทอยเลย จังหวะเพลงมาปุ๊บเปิดขาขวาพอดีสวยนะคะมือขวาชี้ขึ้นค่ะช้าๆตามจังหวะเพลงปุ๊บจบอยู่ตรงท่านี้ step ที่หกจะเป็นการเชื่อมท่าต่อจากชี้นิ้วขึ้นปุ๊บอ่าเพื่อนๆคะก้าวเท้าขวาออกปุ๊บพร้อมกับโบกมือมาทางขวานะคะ เปิดเท้าขวามือโบกมาทางขวาปลายเท้าซ้ายแตะชิดปุ๊บก้าวชิด ปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้ก็ง่ายสุดเลยค่ะ step ที่เจ็ดก้าวชิดมือยกขึ้นเลยค่ะกำปั้นเหมือนพร้อมจะต่อยขึ้นบนฟ้านะคะอ่าพร้อมกัน ปุ๊บหนึ่งสองแล้วก็เท้าซ้ายจะมาแล้วนะคะพอซ้ายออกปุ๊บกำหมัดนะคะพร้อมชกขึ้นขึ้นขึ้นบนฟ้าเหมือนกันเลยอ่าดูอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสอง มันจะลากมาเลยนะคะพอซ้ายเปิดมันก็จะเป็นหนึ่งสองขวาก็จะมาชิดกำปั้นแค่สองจังหวะนะคะหนึ่งสองอ่าดูกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง step ต่อไปนะคะจะเป็น step ที่แปดละกางขายืนให้ balance พอดีสวยเสร็จแล้วเพื่อนๆย่อค่ะย่อลงนิดนึงอ่าประมาณย่อประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างมาขวาปุ๊บก็ดึงมาหนึ่ง สอง สามตามจังหวะ music นะคะสี่ก็คือจะสลับกันไปห้าซ้ายขวาซ้ายขวาอ่า step ที่เก้าก็จะจบแล้วเพลงนี้ซึ่งไม่มีอะไรมากเลยกางแขนออกนะคะตบมือเสร็จเรากางแขนดึงเท้าซ้ายเข้ามาชิดนะคะเราก็ยังอยู่ในรูปตัว Y เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆข้างๆที่อยู่ใกล้ๆเราอะค่ะ เขาจะขยับเข้ามาจับมือเสร็จแล้วก็ทุกคนก็จะก้ม ฟึบคำนับพร้อมกันนะคะแต่ถ้าคนที่อยู่หัวแถวห่างแถวซ้ายหรือขวานะคะถ้าสมมุติอันอยู่ขวามืออ่ามือซ้ายอันถืออ่าจับมือกับเพื่อนมือขวาคนที่อยู่หัวแถวห่างแถวจะเก็บไว้ด้านหลังนะคะเสร็จแล้วก็พอปิด step เก้าก็คือก้ม ส่วนคนที่ปิดหัวแถวห่างแถวที่อยู่ซ้ายมือเราก็จะเอามือซ้ายเก็บไว้ถ้าอยู่ขวามือก็เอามือขวาเก็บถ้าอยู่ซ้ายเอามือซ้ายซ่อนไว้ด้านหลังนะคะส่วนมือขวาก็รอจับกับเพื่อนๆแต่แล้วก็พอปิด step ก็โค้งปึ๊บ แค่นี้ค่ะก็จบเลยแค่เก้า step ก็ได้ Lalala Dance ง่ายมากแล้วก็ได้เหงื่อนะคะลองหัดเต้นกันค่ะ
Lego.
All of my life, too late, till you shut up with perfect.